งั้นพวกเราลองหัดนะลองหัดดูมีสติรู้กายรู้ใจไปนะคนไหนดูจิตไม่ชำนาญก็ดูกายได้นะเห็นร่างกายยืนร่างกายเดินร่างกายนั่งร่างกายนอนอย่างนี้ก็ใช้ได้นะไม่ใช่ทุกคนต้องดูจิต คนไหนถนัดดูกายก็ดูกายไปแต่เห็นว่าร่างกายที่ยืนที่เดินที่นั่งที่นอนเนี่ยเป็นแค่ของถูกรู้ถูกดู จิตมันเป็นคนรู้คนดูจิตมันแยกออกมาอยู่ต่างหากนะจิตมันแยกกับกาย ขันธ์มันแยกออกจากกันค่อยๆหัดนะวันวันหนึ่งมันจะแยกออกไปมันจะเห็นในร่างกายที่เคลื่อนไหวมันไม่ใช่ตัวเรารูปมันไหวเท่านั้นเองนะเห็นรูปเกิดดับวับวับเยอะแยะเลยนะเป็นพันๆวับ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  ไม่มีเรา นะคนไหนดูกายไม่ถนัดก็ดูจิตไปนะคนไหนดูจิตไม่ถนัดก็ดูกายไป ทั้งกายทั้งจิตสอนธรรมะเรื่องเดียวกันคือเรื่องไตรลักษณ์ เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกันหมดเลย งั้นต่อไปนี้ให้กันบ้าน ปกติหลวงพ่อสอนแล้วต้องให้กันบ้าน อยากรับไหม ใคร เรียนแล้วไม่อยากทำนี่นะหลวยถ้วยที่สุดเลย เอาปริญญา แอล ที ไปเลยนะ ถ้าเรียนทั้งทีนะต้องปฏิบัติให้ได้นะ ถึงจะสมกับที่เราเป็นชาวพุทธ เบื้องต้นนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง ใครเคยทำกรรมฐานอะไรแล้วไม่หลับนะ แล้วก็ไม่เครียดนะเอาอันนั้นแหละ คนไหนเคยพุทโธก็พุทโธไป คนไหนเคยรู้ลมหายใจก็รู้คนไหนเคยดูท้องพองยุบก็ดูคนไหนเคยเดินจงกรมยกเท้าย่างเท้าก็ไปเดินจงกรมนะ เคยทำอะไรก็ทำอย่างนั้นแหละเคยรู้อิริยาบถสี่ยืนเดินนั่งนอนก็ทำอย่างนั้นแหละ แต่ปรับนิดหนึ่ง ปรับให้มันมีใจเป็นคนดูนะเวลาหายใจนะเวลาหายใจเห็นร่างกายมันหายใจใจเป็นคนดู เวลารู้อิริยาบถสี่ยืนเดินนั่งนอนเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนใจเป็นแค่คนดูค่อยๆฝึกนะให้มันมีใจที่เป็นแค่คนดูขึ้นมา ไม่ใช่ใจไหลไป ส่วนใหญ่พอไปรู้ลมหายใจนะจิตจะไหลไปอยู่ที่ลมหายใจ พวกเราลองทดสอบดูนะ ช่วยคนไหนหัวแม่มือไม่มีบ้างใช้นิ้วอื่นก็ได้นะคนที่มีหัวแม่มือหัวแม่เท้าไม่ต้องเอาหัวแม่มือยกหัวแม่มือตัวเองขึ้นมานะแล้วเพ่งใส่หัวแม่มือให้จิตลงไปแนบที่หัวแม่มือเลยเอาทดลองดูนะ หัดดูสภาวะตัวนี้ตัวร้ายเลย เนี่ยคนที่เพ่งอ่ะรู้สึกไหมจิตเราไหลไปอยู่ที่หัวแม่มือ เวลาเราไปรู้ลมหายใจนะจิตเราก็ไหลไปอยู่ที่ลม พอละพอละเดี๋ยวหัวแม่มือด้วน นะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะอย่างเวลาเราจ้องหัวแม่มือนะจิตเราจะไหลไปอยู่ในหัวแม่มือ เวลาเราดูท้องพองยุบนะจิตเราไหลไปอยู่ที่ท้อง เวลาเรารู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกจิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจ เวลาดูสมมติเราดูพระพุทธรูป จิตเราไหลไปอยู่ที่พระพุทธรูปจิตเราไม่ตั้งมั่น จิตที่ไม่ตั้งมั่นนี่แหละไม่มีปัญญาหรอกไม่มีทางเลยนะ ทำได้ที่มากที่สุดแค่สมถะ เพราะฉะนั้นถ้าร่างกายเคลื่อนไหวนะค่อยๆสังเกตไปร่างกายที่เคลื่อนไหวนี้เป็นของถูกรู้ถูกดูนะเช่นคนไหนหายใจก็หายใจไปหายใจแล้วเห็นร่างกายที่หายใจอยู่เนี่ยเป็นของถูกดู คนไหนดูท้องพองยุบนะเห็นร่างกายมันพองร่างกายมันยุบดูไปสบายๆไม่ได้ดูให้จิตนิ่ง ดูสบายๆไปเห็นเลยร่างกายที่พองที่ยุบเนี่ยของถูกรู้ถูกดู ไปเดินจงกรมยกเท้าย่างเท้านะอย่าไปเพ่งใส่เท้าอย่าให้จิตไปเกาะนิ่งๆอยู่ที่เท้าบางคนแย่กว่านั้นอีกทะลุลงไปรู้แผ่นดินเย็นร้อนอ่อนแข็งที่แผ่นดินไกลเกินไป เห็นร่างกายนี้เดินไปใจแค่เป็นแค่คนดูเหมือนเห็นคนอื่นเดิน เราค่อยๆฝึกนะค่อยๆพัฒนาความรู้สึกของเราขึ้นมาให้เป็นคนดูเท่านั้นไม่ใช่ผู้กระทำไม่ใช่ผู้แสดงแต่เป็นผู้ดูนะคอยทำตัวเป็นแค่ผู้ดูนะยืนเดินนั่งนอนเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนนะพุทโธไปเห็นใจมันท่องพุทโธท่องพุทโธพุทโธพุทโธนะใจหนีไปคิดรู้ว่าใจหนีไปคิดพุทโธพุทโธใจฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่าน พุทโธพุทโธใจสงบรู้ว่าใจสงบ พุทโธแล้วก็รู้ทันใจหายใจไปนะหายใจแล้วจิตไปเพ่งลมหายใจก็รู้ทันจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นก็รู้ทันจิตสงบจิตฟุ้งซ่านจิตสุขจิตทุกข์ก็รู้ทันนะกลับมารู้ทันที่จิตได้ ดูท้องพองยุบไปจิตไหลไปอยู่ที่ท้องก็รู้ทันนะจิตหนีไปคิดก็รู้ทัน จิตมีความสุขจิตมีความทุกข์จิตฟุ้งซ่านจิตหดหู่จิตเป็นยังไงก็คอยรู้ทัน เราอาศัยอารมณ์กรรมฐานอันใดอันหนึ่งมาเป็นเครื่องอยู่เท่านั้นเอง เพื่อจะคอยรู้ทันความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของกายของใจ ไม่ใช่เอาอารมณ์กรรมฐานมาบังคับให้จิตนิ่งๆอย่าไปบังคับให้จิตนิ่ง ปล่อยให้มันทำงานแล้วตามรู้ตามดูมันไปเล่นๆสบายจะตายง่ายนะง่ายที่สุดเลย พูดเทศไปเทศมาจะตรงลงคำว่าง่ายทุกทีเลย เพราะว่ามันไม่ยาก ไม่ยากหรอก โธ่โกรธขึ้นมารู้ว่าโกรธพวกเราโกรธขึ้นมารู้ว่าโกรธก็เป็นนะแต่ไม่ยอมรู้ พอเราโกรธใครเราจะไปรู้ไอ้คนที่ทำให้เราโกรธเราไปดูคนที่ทำให้โกรธแทนที่จะดูว่าใจกำลังโกรธนะ เราเกิดความรักขึ้นมาเราเห็นสาวสวยขึ้นมาเราเกิดความรัก เรามัวไปดูสาวเราไม่เห็นใจที่กำลังรักนะง่ายๆเลยง่ายๆนึกถึงคนนี้นะใจมันเกลียดขึ้นมาเราก็ไปนึกถึงไอ้คนที่เราเกลียดอีกเราไม่เห็นว่าใจกำลังเกลียดอยู่ เรามาคอยรู้ทันนะรู้ทันลงที่ใจถ้ารู้ใจไม่ได้ก็เห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนใจเป็นคนดูไปได้เดี๋ยววันหนึ่งก็เห็นจิตขึ้นมาได้ ภาวนาสุดท้ายมันมาตัดกันที่จิตนี่เอง อ่ะวันนี้เทศมาพอสมควร ที่นี่มีการถามไหม มีไหม มีกี่คนล่ะได้สี่ห้าคนแล้วมั้ง มีกี่คน เก้าคนเหรอ สบายมากอ่ะ ไวๆเลยไป ว่องไวว่องไวเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วด้วยความรู้สึกตัว พวกเราอยู่ข้างบนเห็นไหมมัวแต่ดูเขาลืมตัวเองแล้ว นะเห็นไหมจิตหลงไปดูแล้วลืมตัวเอง นะ อ้าวเชิญเลย หาเก้าเหรอหรือเท่าไหร่นี่ทำไมเยอะ อ๋อสิบเก้าเหรอนึกว่าเก้าแบบว่าหมูมากเลย กลายเป็นหมูกระดูกแล้ว ตรวจการบ้านแบบพระปฏิบัติเนี่ยนะเราเรียนกันด้วยใจซื่อๆนะ เอาใจมาแลกกัน ไม่ใช่เรียนแบบโอ้ปาฏิหาริย์จับผิดไม่ใช่อ่ะนะ ใครจิตใจเราเป็นยังไงสารภาพมา อ่ะว่าไป
กราบนมัสการเจ้าค่ะดิฉันก็ปอดปอดอยู่เหมือนกันนะคะ
ปอดปอดรู้ว่าปอดใช้ได้แล้วสอบผ่าน
ค่ะอยากจะกราบเรียนถามพระอาจารย์ค่ะว่ากรรมฐานใดที่จะเหมาะกับจริตของดิฉัน
ของโยมนะร่างกายเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกไปบ่อยๆนะ
ค่ะ เจ้าค่ะ
สิ่งที่เราทำมาแต่เดิมเนี่ยทำสมาธิ ใจเราสงบใจเรานิ่งเมื่อใจเราสงบใจเรานิ่งเนี่ยเราจะมาดูจิตเนี่ยจิตจะนิ่งๆดูยาก
เจ้าค่ะ
งั้นโยมไปเคลื่อนไหวนะไปหางานบ้านทำ ไปกวาดบ้านถูบ้านอะไรเงี้ยกวาดบ้านถูบ้านไปเห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูเรื่อยๆกวาดไปกวาดมาชักโมโหแล้วไอ้คนอื่นมันมาทำรกเรากวาดอยู่คนเดียวรู้ว่าโมโหนะเนี่ยมันจะรู้กายรู้ใจนะอาศัยร่างกายมาช่วย พวกเราทั้งหมดเลยนะถ้าใคร ที่ติดสมถะทำความสงบมาแล้วใจนิ่งๆมาเนี่ยเบื้องต้นอย่าเพิ่งดูจิตให้มาดูกายก่อน เคลื่อนไหวร่างกายมากๆนะแล้วก็ใจเป็นคนดูเห็นร่างกายมันเคลื่อนไหว ถ้าอยู่ๆเพ่งมานานแล้วไปดูจิตนะจิตจะนิ่งๆไม่มีความเปลี่ยนแปลง นิ่งไป
เจ้าค่ะ
อ่ะคนต่อไป
นมัสการครับผม ผมฟังพระอาจารย์มาหนึ่งปีหนึ่งเดือนแล้วครับผมวันนี้อยากส่งการบ้านครับ
แล้วไง
ตื่นเต้น
เออตื่นเต้นรู้ว่าตื่นเต้นก็ใช้ได้แล้ว
ที่ปฏิบัติมานี่มีอะไรที่เป็นมิจฉาไหมครับ
ต้องทำให้จริงจังนะ ทำสม่ำเสมอนะ อย่าทำทำหยุดหยุด มีวินัยในการปฏิบัติจำเป็นมากเลยนะ
ครับท่าน ครับและกรรมฐานชนิดใดเหมาะกับผมครับ
เราเป็นคนช่างคิดเราก็ดูใจของเราไป แต่ว่าไม่ใช่ดูจิตอย่างเดียว คนที่ว่าดูจิตอย่างเดียวดูจิตอย่างเดียวส่วนมากไม่มีแรงพอหรอก ต้องรู้กายไปด้วย ถ้าคุณอยากเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัตินะทุกวันเนี่ยพยายามไปเดินจงกรมไว้
ครับ
วันหนึ่งสิบนาทีก็ยังดีนะตั้งใจไว้ทุกวันต้องเดินสิบนาที เดินไปแล้วก็คอยเห็นร่างกายมันเดินเดินไปแล้วก็คอยรู้ทันใจที่ไหลไปคิด ฝึกไปอย่างนี้เรื่อยๆ
ครับท่าน